เนี่ย ครับผมขอกราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้อยู่กับผมครับ โยพาแซ่บคือเก่าครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะเป็นเสนอเมนูเป็นก๋วยจั๊บน้ำข้นครับ เป็นก๋วยจั๊บน้ำข้นเครื่องมาเน้นๆ แขดมาเผ็ดๆ พี่น้อง ปรุงมาแบบเผ็ดๆ มื้อนี้บรรยากาศอยู่สวนคือเก่าครับผม เครื่องเน้นๆ นะครับเนาะ มา บ่อะไรครับผม แซ่บๆ นำกันคำแรกแหกหมานครับผม สีน้ำซุปแดงจึ่งขึ่งพี่น้อง พี่น้อง แดงจึ่งขึ่ง ซดน้ำก่อนนะครับเนาะ หอม หอม หอมเจียวกับกระเทียมเจียวพี่น้อง หอมคักอีหลี มา จะเป็นเส้นแบบนี้นะครับเนาะ เส้นแบบเนี้ย เผ็ด จัดจ้านมาก รสชาติเข้มข้นมากพี่น้อง ต้องใช้ช้อนซดอย่างเดียว แต่เป็นเส้นแนวนี้ <laughs> เส้นลื่นเนื้อนุ่มมาก เขาเรียกว่าเส้นอะไร เป็นเส้นหลอดบ่ แม่นบ่พี่น้อง <laughs> เอิ้นถืกบ่ โอเคนะ อย่างนี้คือ กลิ่นพริกนี่มาเลย กลิ่นพริกตีดัง ตีจมูกมากขึ้นมาเลย <coughs> โอ้ย สมัคร <laughs> โหระพางาม โหระพาเป็นดอกพี่น้อง อร่อยมาก ผักสดๆ กรอบๆ เครื่องเน้นๆ พี่น้อง รสแซ่บถึงใจดีพี่น้อง เผ็ดแซ่บ แซ่บมาก เครื่องเน้นๆ เส้นนุ่มๆ เหนียวนุ่ม อร่อยคนละแบบนะครับเนาะ เส้นแบบนี้ก็เส้นแบบยาวๆ แต่ว่าน้ำซุปนี่เข้มข้นมากๆ เลย หอมถึงเครื่องมาก พี่กระเทียมเจียว <laughs> กระเทียมเจียวมาเขียนน้องเทิงพี่น้อง อื้อหือ หอมมาก ยอดทีเดียว ซี้ดซาดเผ็ดถึงใจดีพี่น้อง เผ็ดมาแล้ว ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิขอไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ มื้อนี้สิขออำลาพาจากพี่น้องไปก่อนครับ สำหรับผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ผมเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้โยพาแซ่บไปนำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใด หรือว่าคลิปมันมากเกินไปก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับผม ขอบคุณที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบายพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับผม